ดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้เป็นคลิปทดสอบเตาทำขนมครกนะครับรุ่นสแตนเลส4หัวเตานะครับงานสวย ทนแข็งแรงนะครับเราใช้เตาเกรด A แล้วก็เดินสายเป็นระเบียบสวยงามนะครับสวยงามมากๆนะครับในคลิปเนี่ย จะเห็นว่าเราเดินเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับซึ่งในคลิปนี้สาย เป็นสายสีส้มซึ่งเป็นสายยางทนแก๊สทนน้ำมันให้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะสวยงามและคงทนด้วยนะครับก็เราใช้เตาเกรด A นะ เป็นวาล์วโยกนะดูรายละเอียดตรงนี้นะครับคุณลูกค้าชอบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับช่องทางติดต่อทาง Facebook ทาง LINE ทาง YouTube แล้วก็เบอร์ด้านล่างนะครับอย่าลืมนะครับเรายินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเชิญชมคลิปนะครับ ก็สวัสดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับก็คลิปนี้นะครับ ก็มาทดสอบก่อนส่ง เป็นเตาขนมครกรุ่นสแตนเลส4หัวเตานะครับก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่อยู่ศรีสะเกษนะครับก็ได้สั่งเข้ามานะครับ ก็รุ่นนี้ประกอบด้วยนะครับ สายหัวปรับเข้าถังแก๊สนะครับพร้อมสาย2เมตรนะครับ แล้วก็เดินสายแก๊สทนแก๊สทนน้ำมันนะครับเป็นสายยางนะเป็นสายยางทนแก๊สทนน้ำมันอันนี้ครับข้างนอกทนน้ำมันข้างใน ทนแก๊สนะครับ ทนการกัดของแก๊สนะครับเนี่ยฮะ ด้านในจะมีทั้งหมด3ชั้นเลยนะครับ มีชั้นยางด้านในทนแก๊สนะครับสีดำแล้วก็มีใยแก้วถักอีกนะครับ เพื่อทนแรงดันนะข้างนอกก็ทนน้ำมันนะฮะสายนี้คำสำหรับไว้แทนงานเดินท่อได้เลยนะครับตอนนี้เขาเรียกสายยางอย่างดีนะครับไม่ใช่สายPVC แบบนี้นะ ไม่ใช่สายพลาสติกนี่แบบพลาสติกนะฮะอันนี้เราอย่างดีให้เลยครับเดินด้านหน้า เดินด้วยความสวยงามเลยครับเรียงเลยครับ เดินเรียงความสวยงามนะครับเดินเรียงความสวยงามนะครับตัวนี้เป็นสแตนเลส4หัวเตานะครับ ก็ลูกค้าก็ ขอเป็น เบ้าอลูมิเนียมนะครับเพื่อจะเบามือสำหรับไวร่อนนะครับลูกค้าขอเป็นอลูมิเนียมนะครับก็เลือกเบ้าได้นะครับคุณลูกค้าจะเอาเบ้าเหล็กเบ้าเหล็กหล่อนะครับก็ได้อันนี้เป็นแผ่นกระจายความร้อนนะครับแล้วก็เตามาตรฐานนะครับของเตา4นะครับเดี๋ยวเราจะลองไฟให้คุณลูกค้าดูด้วยนะครับ มีฝาปิดนะครับ ฝาปิดเราก็พอดีเลยครับที่ดีกระเบ้าเลยครับ ฝาปิดตาลูกศรเหมือนกันนะครับก็จะพอดีกระเบ้าเลยนะครับ แผ่นกระจายความร้อน ก็มีประโยชน์นะครับแผ่นกระจายความร้อนเนี่ยจะทำให้ประหยัดแก๊สด้วยนะครับแล้วก็ ทำให้ ความร้อนเนี่ยขึ้นมาสม่ำเสมอนะครับ ก็มีประโยชน์สูงอยู่นะครับก็ ฝีมืออาชีพลูกค้าฝีมืออาชีพก็ใช้กันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราลองไฟคุณลูกค้าดูก่อน นะครับ แผ่นกระจายความร้อนนะครับ ออกก่อนนะ เอาออกก่อน นะครับ เปิดไฟนะครับเป็นวาล์วโยกนะครับวาล์วโยกนี่ประโยชน์ก็คือว่าตอนนี้ปิด นะอันนี้คือปิดนะครับสังเกตง่ายนะใช้วาล์วโยกเนี่ยสังเกตง่าย อันนี้ปิดถ้าเปิดก็คือหมายความว่าดึงเข้ามาหาตัวเรา นะนี่เปิดแล้วนะครับ เนี่ยไฟติดแล้วนะไฟสวยเลยนะครับ ไฟขึ้นสม่ำเสมอสวยเลยนะครับ ไฟขึ้นสม่ำเสมอสวยนะครับ คุณลูกค้าสังเกตนะครับ ตัวนี้จะมีตัวปรับอากาศ อย่าปิดหมดนะครับต้องเปิดให้อากาศเข้าบ้างนะครับนะแต่ถ้าเกิดเปิดมากเกินไป สังเกตไฟจะหนีลอยเลยนะลอยเลยนะครับอันนี้เปิดกว้างเกินไปนะครับเปิดกว้างเกินไปไฟจะหนีพอไฟจะหนีแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะให้ความร้อนไม่เต็มที่นะครับ ก็จะแสบตานะครับทำให้แก๊สออกมากเกินไปเราต้องปิดครับปิดนิดนึงอย่าให้อากาศเข้ามากเกินไปนะเขาจะดึงเข้ามานะดึงเข้ามา อยู่กับฐานเตานะครับ และกลับกันถ้าเกิดเราปิดหมดนะครับสังเกตเปลวแดงนะครับอันนี้ก็ทำให้หม้อดำอีก ทำให้ภาชนะดำเพราะฉะนั้น เอาสมดุลมาครับให้มันพอดีพอดีครับ อย่างนี้ครับ เป็นอย่างนี้ให้ความร้อนสูงนะครับบางคนก็ใช้วงนอกอย่างเดียวแล้วแต่คุณลูกค้านะครับ อยู่ทุกตัวนะครับ นี่ครับ ไฟต้องเขียวๆอย่างนี้นะครับ เขียวๆอย่างนี้นะ เขียวๆก็คือการปรับอากาศนี่แหละครับดูตรงปรับอากาศนี่นะครับ ดูการปรับอากาศอย่าให้มัน ไฟออกแดงนะครับถ้าแดงแล้วมันจะ อุณหภูมิเตาออกมามันก็ไม่ดีแล้วก็ทำให้เราต้องมาขัดภาชนะเขม่าเยอะดำไปหมดเลยนะครับนะปรับอากาศตรงนี้นะครับ อันนี้เปิดนะครับดึงมาหาตัวเราสังเกตอ่ะเราสังเกตง่ายถ้าเปิดแก๊สอยู่เนี่ยมันก็จะปิดอย่างนี้เปิดอย่างนี้ถ้าเกิดวันไหนเรายังไม่ คือหมายความว่าเปิดถังแล้วปรากฏว่าสถานะมันเปิดอยู่ก็ต้องดูนะไม่งั้นเดี๋ยวเราลืมแก๊สมันก็จะไหลทั่วไปหมดอันตรายครับ เราก็ดูสังเกตง่ายเพราะว่าวาล์วแบบนี้สังเกตดีนะสังเกตง่ายนะครับ นี่ครับ นี่ครับก็ว่าเวลาวางแผ่นกระจายความร้อนอ่ะก็แนะนำว่า ถ้ากลัวตกใจเนาะเปิดตรงกลางก่อนแล้วก็วาง แล้วค่อยมาปรับข้างนอกเอานะฮะแค่นี้ก็ใช้ได้เลยนะครับก็ใช้กันง่ายๆอย่างนี้นะครับสำหรับคุณลูกค้าดูคลิปนี้นะครับถ้าสนใจก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้นะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับก็ เตาตัวนี้สามารถทำเป็นเตาขนมครกสิงคโปร์ก็ได้นะครับ เป็นขนมไข่ก็ได้นะครับเพียงแค่เปลี่ยนเบ้าเท่านั้นนะครับก็สามารถทำให้เป็นหลากหลายหรือจะตรงนี้ก็จะทำเป็น เตาทำผัดผัดทอดทอดก็ได้นะครับเพียงแต่ว่า เอาแผ่นกระจายความร้อนออกให้เหลือแบบนี้ก็วางกระทะทำเป็น เตาบ้านธรรมดาก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่คุณลูกค้าจะไปใช้ประโยชน์นะครับก็ชมคลิปนี้นะครับสนใจก็โทรเข้ามาสั่ง เราได้นะครับเรายินดีจะส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับแล้วช่องทางของร้านตลาดไทยแก๊สเนี่ย ค่อนข้างที่ว่าคุณลูกค้าจะได้ประโยชน์สูงก็คือว่ามีปัญหาก็โทรติดต่อผมได้เลยนะครับเบอร์นี้ก็จะเข้าที่ผมพอดีนะครับเราก็คุยกันได้นะครับแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงทีนะครับไม่ต้องรอให้ใครอนุมัติเลยนะครับของเราเนี่ยจะลักษณะว่าตอบให้คุณลูกค้าได้ทันท่วงทีเลยนะครับสนใจก็อย่าลืมนะครับโทรเข้ามาสั่งได้เลยนะครับจากร้านตลาดไทยแก๊สนะครับขอบพระคุณคุณลูกค้ามากนะครับสวัสดีครับ